พี่คนนึงเขาเอารถไปแล้วเหรอพี่ ฮะ
คันในคลิปไม่ใช่ยามาฮ่า
ผู้หญิงสาวสวยเหรอ
ไม่แต่ก็ทำเราคิดเขาว่า
เอาพนักงานเขียนอะไรพวกนี้เออแยก
สองคน
อันนี้อันนี้หนูไม่ได้
มาทีละคน
ไม่
ไม่ใช่คนเดียวกันนั่นแหละคนซ้อนใช่ไหม
คน
คนละคันเลยค่ะ
ได้เอาชื่อเขาได้ว่าน่าจะขับรถอาชีพ
ไม่ถ้ามันเจ็บก็เราก็ลงเจ็บเลยเบิร์เบิร์พรบเบิร์
เขาไม่ได้มีอะไร
มาหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งผมเคยไปอยู่ผมเอาภาพออก
มาไม่มาอยู่ใน
ฮัลโหลครับ ผู้กอง
เราจะขับว่า
ให้ว่องให้ว่อง
ใช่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 
เอา
ของอาจารย์อ่ะเขามีแจ้งอยู่แล้วเพราะเขามีของแล้ว
ทำไมครับเพราะว่า
บอกได้แหละไปมาสั่ง
ใช่แต่มันคือถ้าเป็นคนนอกจริงๆการครอบครัวมันเป็นคนแบบนอกมาเลยใช่ป่ะมันที่เราเจออะไม่เคยเจอแบบเราเนาะ
บ่ายโมงค่ะพี่ ใช่ค่ะ
ญาติ
วันนี้เดินทางมาโรงพักมาทำอะไรครับพี่
มาแจ้งความ เรื่องรถตกท่อครับเรียกค่าเสียหายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ ตอนนี้มีหน่วยงานไหนเข้ามาพูดคุยบ้างยังครับ
ยังไม่มีเลยครับ
ครับ
ก็มีถลอกแผล ที่หัวเข่า
ทรัพย์สินมีอะไรที่เสียหายไหม
ครับมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ
อื
ตอนนี้ยังตีราคาไม่ได้เลย
ม อืมแล้วทางของน้องล่ะครับ
ของผมก็มอไซค์ครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือเครื่อง
มอเตอร์ไซค์เหมือนกันของมีทรัพย์สินอะไรที่เสียหายไหมโทรศัพท์นาฬิกานาฬิกา
อ่า
มีอะไรไหม
มีแค่รถกับโทรศัพท์ครับ
รถ กับโทรศัพท์ที่เรา เสียหาย
ครับ
อย่างนี้เราอยากจะฝากหน่วยงานเจ้าของ ท่อที่ทำตรงนี้หน่อยไหม
ให้ออกมาดูแลรับผิดชอบให้แบบว่าให้มันทำให้แบบว่า ดีกว่านี้อ่ะเพราะเดี๋ยวมีประชาชนคนอื่นเขาตกไปอีกอ่ะ
อืม ที่เราดูพอรู้เนี่ยกี่คันกี่คนแล้วที่มีปัญหาที่ตกตรงนี้
สามขั้นแล้วครับ
อืมสามคันแล้วนะ
ครับ
เห็นว่ามีแท็กซี่ผู้โดยสารลงมาก็ตกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอย่างของกรณีของเรานี่ของน้อง มอไซค์
ครับ
ล้มที่ตามคลิปนั่นเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วของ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 เรา
ของผมก็ลงเหมือนกันครับ
เหมือนกันอืม
ที่ใช้รถถนนเส้นนั้นนะครับขับแบบว่าให้ระมัดระวังมั่ง เพราะตอนนี้มันก็มีคนตกแล้วถ้าตกอีกมันอาจแบบว่าเหล็กเสียบ
อืมเพราะดี
อันตรายได้ครับ
ดีมันไม่มีใครตายไม่มีใครเสียชีวิต
ครับ